จังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่สะเรียงจับจริง เผาซึ่งหน้า รายแรก หวิดลามใหญ่ ดำเนินคดีทันที เผาซึ่งหน้าริมทางหลวง หนึ่งศูนย์แปด แม่สะเรียงฮอด รถวิ่งผ่านไปมาควันกระจายทั่ว อ้างไม่รู้ หวิดลามใหญ่ เคราะห์ดีเจ้าหน้าที่พบช่วยดับทัน พร้อมควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที นายวรศักดิ์ พานทอง นายอำเภอแม่สะเรียง พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านป่ากล้วย หมู่ แปด ตำบลแม่สะเรียง เจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่า และเจ้าหน้าที่ทหาร ออกตรวจลาดตระเวน เฝ้าระวังลักลอบเผาป่าเส้นทางถนนสายหลัก แผ่นดิน หนึ่งศูนย์แปด แม่สะเรียงฮอด ท้องที่บ้านป่ากล้วย หมู่ แปด ตำบลแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่ขับรถลาดตระเวนพบเห็นหญิงวัยกลางคนราษฎรในพื้นที่ตำบลแม่สะเรียง กำลังเผาวัชพืชข้างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด และในพื้นที่สวนห่างถนนประมาณ ห้าสิบ เมตร อ้างว่าเป็นสวนของนายจ้าง ก่อให้เกิดควันไฟในลักษณะที่อาจทำให้ไม่ปลอดภัยแก่จราจรในการเดินรถ เจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยกันดับ และต่อมาได้นำผู้กระทำความผิดไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี พร้อมส่งหลักฐานเป็นภาพถ่ายและคลิปวิดีโอการเผา เพื่อใช้ประกอบการดำเนินคดี โดยนายเจียมรัตน์ทองสีขาว ผู้ใหญ่บ้านป่ากล้วย เป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ต่อสถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียง ให้ดำเนินคดีกับนางผัดศรีนิลสุข ซึ่งสถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียงได้กล่าวหาว่ากระทำความผิดเผาหรือกระทำการใดๆภายในระยะทาง ห้าร้อย เมตร จากทางเดินรถ เป็นเหตุให้เกิดควันหรือสิ่งอื่นใดในลักษณะที่อาจทำให้ไม่ปลอดภัยแก่การจราจรในการเดินรถนั้น อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งสามศูนย์ และได้ดำเนินการปรับเป็นพินัย ซึ่งเป็นความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหายโดยมีพนักงานสอบสวนเป็นผู้กล่าวหา จึงได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับเป็นเงินจำนวน ห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นการจับปรับกรณีเผาป่าเป็นรายแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอน จรินทร์ภาพข่าวจังหวัดแม่ฮ่องสอน พี พี News Thailand รายงาน ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด